มาถึงสุดท้ายก็
โอ
ของฝากจาก
้
CPALL นะครับให้กับคุณจุมตรี
อะไรบ้างเนี่ยจุมตริน
เฮ้ย ทำไมมีแต่ขนมอ่ะ
ดูดิ ดูซิดูซิ
เออนี่ขนม
หน่อยแทนคำขอบคุณจากจุย
อืม
มีอะไรบ้างดูซิ
ที่จะมารีวิวใช่ไหม
ไม่
อืม
ก็วันนี้ที่ไปมาไง
อ่า
ไหนดูซิมีอะไรบ้างดูเร็วๆ
นี่ นี่ อ่านกัน โอ้ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่ขนมเปี๊ยะโมจ
อะไรเสร็จแล้วก็ไปนู้นสิ
ิ โมจิ
บอชีลอย
ลาวาไข่เค็ม
แม่ชาติบัตรน
แม่เจ้า อันนี้คือน้ำพริก
พิกลอย ดูดีๆดูดีๆก่อน
เยอะ ต้องหาเป็นตาก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย
ไม่ต้องอ่ะ
น้ำพริก
ดูเข้ากล้องดูดูสิให้กล้องดูหน่อย
นี่
ไม่ต้องวางไป เดี๋ยวหนุ่มจับเอง
นี
นี่อะไรเนี่ย
่
น้ำพริกน้ำพริกปลาแว่น
น้ำพริกปลาแว่น
อันนี้เป็นรสอะไร
ดูตามองไม่เห็น
<coughs> ปลาสลิดย่างอันเนี้ย
อืม
อันนี้ รสอะไรปลาสลิดโบราณ
อืม
อันนี้เป็นน้ำพริกพลอยปลาสลิดน้ำพริกพลอย
อืม
อันนี้อะไรขนมเพี้ยน ขนมเพี้ยนจิ๋ว
อืมน้ำพริกจิ๋ว
โอเค อันนี้ เปียกโมจิลาวาโอเทน
อืม
โอเค
หนูหิน
ช็อกโกแลต
หนูหิน
หนุ่ยหินนะหนุ่ยหินกล้วยหอม กรอบโรยเกลือน อันนี้สไตล์กะเลนอหมกสมผักอหมกสมผักเดี๋ยวลองกินดูหนุ่ยหิน
หนูหิน
กล้วยกรอบครองแครง
อืม
อันนี้กล้วยเบรกทรัช
จบ
ซ้อนมะขาม หมดยังอันเนี้ยนี่ขนมเปี๊ยะฉิน
หมด นี่อีกไอ้นี่ห่อนึง
เนี่ย อันนี้มะขามแห้ง
มะขามแห้ง
มาแกะเมล็ดอบแห้งของแกะเมล็ดด้วย
มะขาม
อ่ะขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
นี่นี่
อ่ะ
อย่าง
อันนี้อะไร
นี่คืออะไร
นี่ potato เป็นบ๊วยแผ่นนุ่มสมัยเด็กๆที่ชอบเครนช์
อืม อืม
อ่ะ
ขอขอบคุณมากนะคะ
CPR
CTO
CPR
CPO
และ
และ
เจ้าของขนมทั้งหมด
เจ้าของขนมทั้งหมดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เขาเป็นอย่างมากเลย
เป็นอย่างมากที่สุดเลยค่ะ พายุนะกี่ร้อยรอบทะเลก็ยังคงจะเป็นทะเล
โอ้โหลึกนะเนี่ย ยิ่งอะไรนะ
ทะเลก็ยังเป็นทะเลอยู่นั่นแหละ
อือฮะ
ชีวิตคนเราก็เหมือนทะเลแหละเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวพายุก็มาโน่นนี่นั่นเราต้องตั้งรับดีๆไปตามจังหวะ
โอเค เอานอน ปิดไฟนอนเนาะ ดีไหม
อ้าว
ง่วงนอนยังเหรอสวดมนต์อยู่เหรอ
กำลังว่าจะสวดมนต์สักบทหนึ่งแล้วจะแผ่เมตตาแล้วจะนอน
อือฮะ บุยบุย
ไม่เป็นที่นั่นน่ะเหรอ
ใช่เนี่ยพอแว่นไปออกบูธแล้วเสร็จปุ๊บว่าเขามีประมาณเกือบ30อย่างอะแล้วก็หนุ่มก็ไปยืนกินพ่อแว่นก็ <laughs> บอกไม่ต้องมองกินให้หมดทุกอย่าง
เนอะ
เออน่ารักมากเลยอ่ะคุณตริน
เพราะเขาให้กินก็ว่าเขาน่ารักนะถ้าเขาไม่ให้กินก็
อ้าว อ้าว
คนเราเนี่ยมันตามอารมณ์ไงอารมณ์อะ <laughs> อารมณ์ที่ว่าถูกใจ
<laughs>
ถ้าว่าขัดใจนี่ก็อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งแล้วทั้งเราบอกว่าตามอารมณ์ให้ทัน
โอเคอ่ะจะบุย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 
โอเคจุมจี้บุยบุย